ที่หอประชุมธรรมาภิบาลอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดให้มีการรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ขึ้นใหม่ภายหลังที่นายพิญโยรัตนศาสตร์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ถูกร้องเรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติของการเป็นนายกเทศมนตรีทางด้านของกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ประกาศให้มีการรับสมัครเลือกตั้งตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายนจนถึงวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2553 และกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคม ปี 2554 โดยบรรยากาศวันรับสมัครวันแรกมีเพียงตัวเต็งคือนางฉวีวรรณ จันติชัยมาสมัครเป็นคนแรกตั้งแต่เวลา 8:30 น.โดยมาพร้อมกับกองเชียร์จำนวนมากครับและหลังจากเสร็จสิ้นการสมัครของผู้สมัครเบอร์หนึ่งนะครับบรรยากาศโดยรอบของจุดรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็กลับเข้าสู่ความเงียบเหงาอีกครั้งครับ ทางด้านของนางฉวีวรรณ จันติชัยหัวหน้ากลุ่มชุมชนรวมพัฒนาผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็กล่าวอย่างมั่นใจหลังนำสมาชิกในกลุ่มไปกราบไหว้หอเจ้าบ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์และก็บอกนะครับว่าหากประชาชนไว้ใจเลือกกลุ่มของตนเองเข้าทำงานก็พร้อมจะนำพาสมาชิกในกลุ่มที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารงานรับใช้ประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันในการเสนอรับใช้พ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ในครั้งนี้พร้อมทีมผู้บริหารนะคะ มั่นใจในความสามารถและประสบการณ์ว่าจะรับใช้พ่อแม่พี่น้องได้เต็ม 100% ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ค่ะฝากค่ะว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ ในวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2554 นะคะ เรียนเชิญทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง ซึ่งมันเป็นสิทธิของท่านในการที่จะเลือกคนดีเข้าไปทำงานว่าให้ออกมาดูนโยบายว่าของทีมเรามีนโยบายอย่างไรในการที่จะนำสู่พ่อแม่พี่น้องที่จะจับต้องได้อย่างแท้จริงนะคะ วันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2554 ค่ะ ดิฉันนางฉวีวรรณ จันติชัย กลุ่มชุมชนร่วมพัฒนาเบอร์ 1นะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สำหรับตัวเต็งที่คาดว่าจะลงรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ยังประกอบไปด้วยนายพิญโยรัตนศาสตร์อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์คนล่าสุดซึ่งก็ประกาศตัวลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อรักษาเก้าอี้อีกครั้งนอกจากนี้ก็ยังจะมีนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์หลายสมัยที่ก็จะลงรับสมัครรับเลือกตั้งเพื่อชิงเก้าอี้หลังพ่ายการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2551 ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับบรรดาเซียนการเมืองสภาการเมืองของจังหวัดกาฬสินธุ์ออกมาระบุว่าตอนนี้สิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญคือคดียุบพรรคของพรรคประชาธิปัตย์ครับแต่เมื่อรับรู้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วการเมืองท้องถิ่นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็จะกลับมาคึกคักกันอีกครั้งอย่างแน่นอนครับ จากเรื่องราวของการ